ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสาม one two three ฮัลโหลฮัลโหลโอเค มาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> วันนี้นะฮะเรา จะเดินทางกันไปต่างเมืองโอ้หัวเขียวจังวะ เขียวป้า เราจะเดินทางไปต่างเมืองครั้งแรกนะครับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะเราจะไปชาร์ลอตวิลล์ จากลิชเบิร์กมาชาร์ลอตวิลล์ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกประมาณห้านาที
นี่คือแอม
เออมันก็กึ่งกึ่งทั้งคู่นั่นแหละนะ เราอยู่ระหว่างกึ่งกึ่งแอมเมอร์สกับลิชเบิร์กนะฮะเราก็กำลังเดินทางมาที่ชาร์ลอตวิลล์นะครับ เราจะมา Asia Market กันนะฮะแล้วก็อาจจะไปแวะ outlet ด้วยเล็กน้อยถึงปานกลาง เพราะว่ามันไกลก็เลยต้องรีบกลับนิดนึง คนขับรถไม่ค่อยแข็งนะ ไปดี
นี่
ไฮ
ไฮไฮ
โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ชาร์ลอตวิลล์แต่ทางเลยนะคือแบบว่ามันก็ อืมจะว่าไงดีขาวไปหมดเลย
ต้นไม้ตาย
ต้นไม้ตาย ไม่ลุงเขาบอกว่า he sleep
<laughs> ใช่จำสิ
มันหลับอยู่ แล้วเดี๋ยวพอสปริงมันก็จะผลิบานเบ่งบานออกมาใหม่ โอเค เจอกันที่ Asia Market ชาร์ลอตวิลล์ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีคนขับรถ ข้อดีของการอยู่อเมริกานะครับผมมีคนขับรถให้นะฮะ ดีๆเฮ้ยเบนซ์เบนซ์เบนซ์
ไม่
ดูสิทุกคนข้างทางมันทั้งขาวทั้งส้ม ปลาเราต้นไม้ตาย อย่างแท้จริงมีต้นสนเท่านั้นที่อยู่รอดต่อไปได้ดูสิ ต้นอะไรวะเขียวสนนะ
อืม
ต้นสนมันอึดอ่ะ
ใช่ ก็ไม่เห็นเหรออยู่ภูเขา ในกรุงเทพมีที่ไหนต้นสน
อืมหยิบต้นสนมาแล้วก็เออ
ลูกสนมาแล้วก็เออลืมแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้าเขียวเห็นไหม
อ่า
เออ และนี่ก็คือฟาร์มริมถนนนะฮะ เฮ้ยเจ๋งนะอยากมีบ้านแบบนี้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ จริงแล้วในเวอร์จิเนียเนี่ยก็มีเมือง หลายเมืองนะจะว่าเป็นขนาดเมืองเล็กเมืองใหญ่ก็ว่าไปว่าจะเป็นลิชเบิร์กแอมเมอร์ส ชาร์ลอตวิลล์ โรอาโนก ใช่ไหม เนชั่นแนลบริดจ์นี่ถือเป็นเมืองไหม
ไม่
เป็นเขต
เป็น park
เป็นเขต
เอ๊ะหรือว่าเป็นเมืองมั้งเป็น town เป็น
เออ
town เหมือนกัน
เป็น town ใช่
ว้าวสวยจัง
แต่ถ้าถ้าเมืองหลักๆก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าผมก็ไม่พูดดีกว่าเพราะเราก็ไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นนะนะ
สวย
สวยสวยเพราะมันมันมีเมืองเยอะมากแต่ว่าอย่างเอายกอย่างยกตัวอย่างเช่นชาร์ลอตวิลล์วันที่เราไปเนี่ย ก็เป็นเมืองเล็กนะแต่ก็ใหญ่กว่าลิชเบิร์กกับแอมเมอร์สที่ผมอยู่ นิดหน่อย นิดหน่อยไหม
จริงๆแล้วอ่ะ แอมเมอร์สใหญ่นะ
อ๋อจริงเหรอ
อืมแต่ว่าคือความเป็นเมืองอ่ะมันเล็ก
น้อยแต่ว่าชาร์ลอตวิลนี่ความเป็นเมืองชัดเจน
ใช่
อืม ก็ล่าสุดที่เช็คเมื่อกี้นั่ง search วิกิพีเดียสดๆนะ ประชากรในเมืองชาร์ลอตวิลเนี่ยมีอยู่สี่หมื่นสองสี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดหรือสี่หมื่นสองนั่นแหละแล้วก็ประชากรเมืองมีสองแสนหมายถึงอะไรอ่ะ
ทั้งเมือง
เออ ประมาณนั้น นะครับ นี่ จริงๆแล้ว บางช่วงก็เมืองขับขึ้นเชียงใหม่บางช่วงเหมือนขับไปเมืองกาญเหมือนกันนะบางที เนื่องจากระยะทางมันยาวไกลมาก
ก็ใกล้ถึงแล้ว
ใช่เหรอเอออีกสิบสองนาทีเองว่ะ เฮ้ยไวกว่าที่คิด เฮ้ยเราขับไม่ถึงชั่วโมงเลย ถึงแล้วเหรอ
ค่ะ
ทุกคนดูหนังเรื่อง Red Notice กันหรือยัง ใช่ไหม Red Red Notice
There's notice
ดูกันหรือยังนะสนุกนะผมชอบเอชิแลนด์มากเลย มันเขาแสดงดีมากเขาก็เล่น Game of Thrones มาก่อนด้วย I found a love for me แหละพอดูเสร็จปุ๊บก็ติดเพลงแม่งอีกแล้ว อุตส่าห์ move on มาได้เป็นปีๆ Darling just drive right in follow my lead
ตรงเนี้ยน่าอยู่
จริงแล้วมันก็น่าอยู่ตรงที่แหละ
เนี่ยเวิร์กเนี่ยชอบมากลุงบอกชอบมาก
อ๋อ นี่นี่นี่
จะได้ตกปลาด้วย
ดูดูดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยมากเลย I found a love <laughs> for me ไอเตี้ยบอกว่า <coughs> มึงดูหนังแล้วมึงก็เป็นอย่างเงี้ย
In ten miles, turn right onto Business U S Route twenty-nine South toward Emmett Street.
กูดูแล้วกูติด ร้องไม่หยุดเลยบางทีแบบนั่งนั่งเล่นเกมอย่างเงี้ย I found a love ไอ้เตี้ยบอกมึงเปลี่ยนเพลงมันก็ได้เขาทำตั้งหลายเพลง จะถึงแล้ว งั้นเดี๋ยว
อีกสิบไมล์
อีกสิบไมล์ ก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่นั่นที่เดียวแล้วกันนะขอร้องเพลงก่อนไปแล้วบ๊ายบาย ดูทางข้างหน้าไปก่อนแล้วกัน I found a love for me darling just drive right in follow my lead ผมเพิ่งนึกออกอย่างหนึ่ง เมืองหลวงชื่อริชมอนด์ไงลืมได้ไง ลืมเมืองหลวงเวอร์จิเนียได้ไงโอเคแค่นี้นะบ๊ายบายไปละ
Turn right, then turn right.
เมื่อคุณ นึกชื่อเพลงไม่ออกแล้วคุณจำเป็นต้องถ่ายรูป <laughs> จำเป็นต้องถ่ายวิดีโออันนี้เหรอ Asian Market Parking โอ้ยแต่เมืองก็สวยดีนะ ดูเป็นป่าดีอ่ะ โอ้ อันแค่นี้เหรอ ไอ้เต้าเนี่ยนะ
Turn right.
นี่ไงเราเจอแล้วไอ้เต้าไอ้เต้าเอเชีย Asia Market
ไปจอดตรงนู้นข้างใน
ครับ Pancake House เอ้ยแม่เราแวะกิน Pancake House กันไหม เอาไหม อยากกินไหมหิววะ
เนาะ
Pancake House เลยนะ อ่ะครับตอนนี้เราก็ ถึง Asia Market กันแล้วนะฮะ การมานอกเมืองครั้งแรกของเรา ชื่อร้านว่า Asia Market แล้วก็เป็นภาษาจีน โอเค จัดซ่า น้ำอัดลมภาษาไทยชัดเจนมาก คือส่วนใหญ่จะเป็น จีนป่ะ ใช่ไหม นี่เอ๊ะ
เส้นหมี่ไว
โอ้ไวๆ คือนี่ไวๆแต่เป็นภาษาอังกฤษ
ๆนี่มีเนี่ยขนมจีน
เออนี่ไงเส้นขนมจีนทุกคนเอาไปแช่น้ำเหรอ
ต้ม นี่ไงเอาแล้ว
มีไม่มีเหลืองด้วยนะเนี่ยไข่ noodle egg noodle เส้นอูด้งเหรออูด้ง เหมือนอูด้งเลย อูด้งเหรอ วันนี้เราถึงเส้น เอ้ยของที่คุณเคย
มีแล้วอะ
ซอสฝาเขียวนะฮะ
จะหา
ภูเขาทอง
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว เนี่ยแม็กกี้ แม็กกี้
เอาแม็กกี้เหรอ
มีป่ะที่บ้าน
ไม่มี
เออ
ไม่แต่แถวบ้านน่ะมี
อ๋อก็ซื้อแถวบ้านเดี๋ยวมาที่นี่ซื้อทำไม
เอาซีอิ๊วค่ะ
น้ำส้มสายชู แม่ ภูเขาทองอีกแล้ว แต่ก็เจาะตลาดไกลนะ
ทำไมไม่มีน้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้ ทุกคนดูนี่สิ ผักกาดดอง เอ๊ะจิ้มแจ่ว อ๋อมีโคชูจังด้วยนะ แล้วนี่หมูที่หมักซอสหมูบูโรกิอร่อยนะแม่รู้ไหมพวกนั้นซื้อไปหมักหมู แล้วย่างอ่ะ แพง
ลุงไม่กินนะดิหรือเราจะบิน
แพงว่ะเจ็บ ไม่กินนะ แต่ผมไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้อ๋อนี่นี่
ไม่เอา
เอาอันหนึ่งได้ไหมสี่ดอลเอง นี่ไง สิ่งที่เราคุ้นเคย
ไหน
สี่ดอลลาร์
ข้าวหมักหมูเหรอ
ใช่อร่อยนะจะบอกให้ อร่อยลืมโลกเลยให้กินกับสาหร่ายกับ เขาเรียกอะไรนะหัวมะเขือ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ชื่อมีทุกรสเลยว่ะ ขนม ฮานามิข้าวเกรียบโรยเพื่อน ฮานามิอ้วน เขาเจอฮานามิข้าวเกรียบโรยเพื่อนด้วย นี่ครีมนะสูงเท่าไหร่วะในขนมถุงนึง ชัดเจน Product from Thailand of Thailand เขาไม่บอกราคา อ๋อหนึ่งจุดเก้าเก้าโอ้โหขนมถุงสามสิบกว่าบาท เป้าหมายของเราในวันนี้นะฮะ พันค่าย พันค่ายนี่พวกเครื่องแกงเหรอ
อืม
แม่สีเหรอ ของไทยอีกเหรอ
เออก็ของไทย
แม่สี เครื่องต้มยำสำเร็จรูป ก็ดีนะแม่
แกงป่ากินปะ
แม่กินเป็นไหมล่ะ
กินเป็น
แต่ถ้าแม่กินเป็นผมก็กินนะทำมาอร่อยดี กะทิ coconut milk <laughs> อันนี้ของอร่อยดีหมดเลยนะไม่ไม่ใช่อันนี้ อะไรเนี่ยภาษาเวียดนาม จีน กูเรียนจีนมาแท้ๆยังไม่รู้เรื่อง <laughs> วุ้นมะพร้าวนะฮะ ชาวเกาะ คิดถึงจังเลยอยากกินไอ้นี่เลยอะ ข้าวแกงใส่ เกี๊ยวโปเต้นะทุกคน ถุงก็ประมาณเกือบหกน่าจะหกสิบกว่าบาทด้วยซ้ำ มีอะไรอีก คาราด้า อ๋อโอ้ที่สองเหรียญกว่า สองจุดหกเก้า ใช้เกลือเสริมไอโอดีน คาราด้านักเก็ตนะฮะนี่อะไรกัน เลย โอ้โหเล อาย อันนี้เล เป็นเลรส cucumber แตงกวา โอ้โห กินได้ไหมเลรสแตงกวา ธรรมดาคงไม่กินอยู่แล้วแตงกวา ก็มาถึงโซนที่ผมรอคอยนะครับ แม่แม่
งานทุเรียน ว่า
ดูเรียน frozen ซะด้วย เกลือมากเลยนู่น เวียดนาม อะไรวะ ไม่รู้ไม่กล้ากิน เฮ้ยอันนี้น่ากินแหละ บีฟเหรอ โอ้โหเนี่ยแหละ ใช่เลย สองเท่าไหร่วะ
ได้ ปลาสลิด แปด เก้าดอลลาร์
ปลาสลิด
เนี่ยสามร้อย
<laughs> โคตรตำนาน เสียงดังนิดนึงนะทุกคน พลังงานมา ก็ซื้อเสร็จแล้วนะ ได้ของมาก็เยอะพอสมควรเลย ค่าเสียหายทั้งหมด เก้าสิบ ดอลลาร์ เยอะมาก แต่ก็ ผมว่าคุ้มนะ โอเคเลยแหละ แต่ถามว่าแพงไหมก็ก็ก็แพงอ่ะ ถ้าถ้าเทียบกับถ้าซื้อที่บ้านเราอะนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป outlet กันต่อ คิดว่านะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ถ้าเจอกัน เราก็เดินทางไปต่อนะครับ เรากำลังจะไปกันที่ outlet outlet อีก ศูนย์จุดหก ไมล์
Go past this light, then at the next one, turn right.
go past ตรงไป เฮ้ยแต่เมืองเขาเล็กๆน่ารักอะ่ะ ดูดิ เมืองเขาเล็กๆน่ารักจริงๆนะแม่ รู้สึกว่าเขามารู้สึกว่าลินที่เบิร์กตอนที่เราไปพวก mall พวกนี้มันดูใหญ่กว่า
มันมอมันอยู่ทางโน้น
อ๋อ นี่คือเหมือนกันเราจะออกนอกเมืองเหมือนกันใช่ไหม เฮ้ยทุกคนเทสลา นี่คือเทสเทสลา
เทสลาก็ยับได้
เทสลาก็ยับได้ นักเลงอ่ะ ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะมาแวะกันที่เดียวคือไนกี้ ที่เดียวจริงๆ ดูแต่งตัวดิ คือแบบเต็มยศมาก แม่งหนาวที่เป่งเลย โอ้ย เข็มขัดหนีบพุง โอ้ยลมหนาว ฮาดัม ฮาดัม เราจะแวะแค่ไนกี้เท่านั้นนะโอเคไหม เสร็จแล้วเราก็จะ
ไม่มีอะไรเลยสรุป
เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้าน ไปเล่นเกม
กลับบ้านเราได้
Lady First เปล่าหรอก Lady เปิดประตูให้ด้วยขอบคุณ นี่ตอนนี้เราอยู่กันในช็อป Nike แล้ว เงียบจังเลย แต่แน่นอนว่า เราจะไปดูรองเท้า รองเท้าจ๋าป๋ามาแล้ว โย่ <laughs> เราเจอคนที่น่ารักอีกแล้วนะฮะ แต่ดูซิว่า Nike มีอะไร มันจะเป็นเหมือน ช็อป outlet Nike ต่างจังหวัดของบ้านเราอะนะ อืม มันลักษณะนั้นแหละ อย่างคู่นี้เป็น Air Air Max Exist นะครับ เจ็ดสิบสี่ดอลลาร์ นี่ Air เก้าสิบ คู่เล็ก แปดสิบสี่ ไม่แพงอะ แต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบ เหมือนของ Clear Stock อะ ก็ นั่นแหละครับ ประมาณของของ Clear Stock อาจจะมีของใหม่ปนมาบ้างในบาง บางครั้ง แต่ว่า ถ้าราคาเซ็ตประมาณนี้ก็จะโอ้ อืมสวยนะ ตอนซื้อเก้าจุดเก้าเก้านะครับสเวตเตอร์ตัวนี้ สวยเชียว เฮ้ย เอ เจ โหสวยเลยนะ จอแดน ตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ อันนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จอแดนเหมือนกัน Rip Off สวยมาก นี่จอแดน สวยอะ อยากเกิดอยากเกิดมาคู่เล็ก อยากเกิดมารองเท้าไซส์เล็ก เสียดายเลือกเกิดไม่ได้ตีนเบลเลอร์เลย <laughs> หยาบคาย อันนี้น่าจะเป็น เหมือนทรง เอส บี เลยแต่ไม่น่าใช่หรอก เฮ้ยสวย ขาวล้วน แต่ผมใส่ Air Max กับจอแดนเนี่ย ถูกใจไหมแม่
หืม
เจอสวยแล้วไหม เมื่อกี้ฝรั่งเขาเล่นด้วย
เหรอ
แต่วู้เลยนี่เดี๋ยวมีตอนเข้ามาฮะ
มีไหมสวยอะ
ก็มีสวยเยอะแยะเลย ในเว็บ ในเว็บในเว็บตัวเลือกมันเยอะกว่าอยู่แล้ว นี่โซนผู้หญิง ดูสิชมพูม่วง ลายตาหมดเลย สวยครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ ไปแล้ว ไม่ได้ซื้ออะไรพามาดูเฉยๆ เพราะว่าที่มีมันก็มีอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยนะฮะ กับ Charlottesville today ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว อีกชั่วโมงกว่า See you next clip นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการที่ผมจะได้มีเงินมาเที่ยวต่อไป <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ทุกคน นี่คือรถติด first time in America <laughs> มันนอกมันนอกครับเนี่ยเป็นไง Feel like Thailand สี่จุดศูนย์ คิดถึงรถติดจังเลย ตู้หู ทุกคนดูรถสิ รถมันเยอะมาก รถเยอะจัง เลย
Use the left lane to make a U-turn, then take a slight right turn onto U S twenty-nine south toward I sixty.